สวัสดีค่ะสวน Tanapat สกลนครค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟ ชุดนี้ทางสวนตัดสดๆจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเลยนะคะ เตรียมจะส่ง ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านสามัคคี หมู่2 ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เป็นหญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ ตัวนี้ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีความคันของใบค่อนข้างน้อยนะคะ เนื่องจากว่าในใบของเขาจะมีขนน้อยถ้าเทียบกับหญ้าตัวอื่นนะคะ วิธีการเตรียมปลูกนะคะ ทางสวนจะมีวิธีปลูกติดอยู่ที่หน้ากล่องให้นะคะ ก็คือก่อนการเตรียมปลูกทางสวนจะแนะนำให้นำท่อนพันธุ์นะคะ ใส่กระสอบหรือภาชนะที่ปิดให้มิดชิดได้นะคะ แล้วก็รดน้ำเพื่ออบท่อนพันธุ์นะคะ หรือว่าอบรากเขา ส่วนใหญ่แล้วทางสวนจะใช้ท่อนพันธุ์นะคะ ใส่กระสอบแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มปิดปากถุงให้สนิท อบไว้อยู่ประมาณ ตัวนี้จะเป็นหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 วันนะคะ เราจะเปิดดูท่อนพันธุ์ทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าท่อนพันธุ์เริ่มแห้งก็จะใช้น้ำลดให้ท่อนพันธุ์เกิดความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อให้ท่อนพันธุ์อิ่มน้ำค่ะ เพื่อลดการยุบของท่อนพันธุ์ขณะที่เรานำไปปลูกนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟไปปลูก สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ